ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังไงไหม ตอนนี้
ไม่ปวดนะ
ฮะ
ไม่ปวด แต่ทีนี้ที่แรกเลยที่จะเดินเดินไม่ได้นี่คือ ขานี่บวมทั้งสองข้างเลย
มันเข้าสามสี่แล้วล่ะนะดูผิวข้อ แต่ว่าไม่โก่งมาก สามสามถึงสี่ นะ ยืนแล้วเจ็บข้างไหนไหม
เจ็บข้างนี้เยอะ
เวลายืนคือเจ็บเจ็บขวาเยอะ
ยืนเจ็บ
ข้างซ้ายไม่เจ็บอ่ะ
เวลา มันก็เจ็บมั่งแต่มันเจ็บน้อยกว่า
กระดูกบางชัดเจนเลยนะไม่ต้องไปตรวจ บี เอ็ม ดี อะไร ให้เปลืองเงินเลย ข้อมันอยู่ระยะสามต่อสี่แล้วนะ
นี่ไม่มีน้ำ
อันนี้ข้อยายเป็นข้อแบบน้ำพร่องอ่ะ
อ๋อน้ำพร่องเพิ่ม
เนี่ย เป็นพวกน้อมน้ำพร่องอ่ะ น้ำในข้อพร่องอ่ะนะ ชัดเจนอ่ะสองข้างไม่มีน้ำอักเสบแต่กระดูกบาง อยากจะฉีดคอนจูแลนแก้ปวดไหมถ้าข้างขวา ถ้าเกิดเลือดฉีดแนะนำฉีดให้เต็มคอร์สเลยแปดถึงสิบครั้งอ่ะนะ ห่างกันทุกสองอาทิตย์ ส่วน พลาเซนต้าก็ฉีด อย่างน้อยสักสี่ครั้งขึ้นไปอ่ะนะ น่าจะดี
ศูนย์รักษาเข่าที่ผู้สูงอายุไว้วางใจ พื้นที่ปลอดภัยสำหรับเข่าของคุณ